วันนี้เราจะพาทุกคนไปตกปลาทะเลภูเก็ตกันค่ะ ไปดูว่าเราจะได้ปลามาทำอาหารกันไหม พอตกปลาเสร็จคนเรือเขาจะพาแวะเที่ยวหาดบานาน่าบีชด้วยนะคะ ทุกคนไปดูว่าน้ำจะใสสวยหาดทรายขาวขนาดไหนค่ะ วันนี้เราไปกัน3คนพ่อแม่ลูกค่ะ เพราะว่าเพื่อนคนอื่นๆก็แยกย้ายกันเที่ยว ส่วนน้องฝ้ายก็เฝ้าน้องจูเลอร์อยู่ที่โรงแรมเขาไม่อยากไปกัน เราก็เลยไปกัน3คนพ่อแม่ลูกนี่แหละ เราลองเช่าเป็นเรือหางยาวเป็นเรือไม้กันค่ะ ทุกคนราคาก็น่ารักมาก3คนพ่อแม่ลูกก็แค่ 4,000 บาท แล้วเขาก็จะอยู่กับเรา4ชั่วโมงค่ะ ทุกครั้งเราจะเช่าเป็นเรือใหญ่ค่ะ เป็นเรือไม้2ชั้น แล้วเขาก็จะไปยันเกาะราชาเลยนะคะ ราชาจะมีชายหาดมีโรงแรมที่สวยงามมากเลยค่ะ แต่ครั้งนี้เราไม่ได้ไปยันนู่นมันไกล เพราะทุกครั้งถ้าเราไปเกาะราชาเราจะเช่าเรือใหญ่ไป แต่ครั้งนี้ไม่มีใครไปด้วย เราก็เลยว่าเอาเรือเล็กนี่แหละ แล้วก็ไปกันแค่ 3-4 ชั่วโมงก็พอ จริงๆ ราคา 4,000 บาทไปได้ 8 คนนะคะ แต่ไม่มีใครไปด้วย แม่ก็เหมาเรือค่ะ แต่ก็ต้องหอบสังขารไป เพราะว่าลูกอยากไป เราไปขึ้นเรือกันที่ท่าเรืออ่าวฉลองค่ะ แล้วเขาก็จะเตรียมอุปกรณ์ตกปลาเตรียมเหยื่อเตรียมเครื่องดื่มให้เราเสร็จสรรพเลย ขับออกไปจากชายฝั่งก็จะเกือบเกือบครึ่งชั่วโมงค่ะ เสร็จแล้วเขาก็จะจอดให้เราตกปลาก่อนที่จะพาไปแวะที่หาดบานาน่าบีชเล่นน้ำ ตอนที่เราเคยไปเรือใหญ่เขาจะทำอาหารให้เราทานบนเรือด้วยนะคะ ทุกคนเขาก็จะเอาปลาที่เราตกได้นั่นแหละค่ะทำอาหารให้เราทาน ไปเรือใหญ่นะคะ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 12,000 ถึง 15,000 บาทค่ะ แต่ก็จะไปกันได้ประมาณ 15 คนเลยนะคะ แล้วก็จะทำอาหารมีเครื่องดื่มมีผลไม้ให้ทานด้วย อีตอนที่เรือจอดให้ตกปลานี่แหละค่ะทรมานสุดๆ
ตะวันก็ได้เหรอลูก
แม่ก็เมาเรือ
ไอ้ดูปลาตะวัน โอ้ย เอาไปเก่งจังเลย โอ้เก่งจังเลยตะวัน
นี่น้องตะวันตกปลาได้เยอะค่ะ บางทีก็ได้มาทีละ 2-3 ตัวเลย ตัวเล็กตัวใหญ่ก็มี แต่ถ้าตัวมันเล็กมากเราก็จะปล่อยกลับไปค่ะ คนขับเรือเขาก็จะคอยใส่เหยื่อปลาให้บริการอย่างดีเลยค่ะ นี่ค่ะ ทุกคนปลาที่เราตกได้วันนี้ ตกกันอยู่2ชั่วโมงแม่ก็เลยเล่นน้ำก่อนเลยค่ะ เพราะว่าไม่ไหวอยู่บนเรือแล้วมันเมาเขาก็เลยพาเข้ามาที่ฝั่งค่ะ มาเล่นน้ำนี่เลยค่ะ หาดบานาน่าบีชทุกคนทรายขาวมาก แล้วพอมาถึงนะคะ มันจะมีค่าเช็คอินคนละ100 บาทด้วยนะคะ100 บาทจะมีเก้าอี้ให้นั่งด้วย แล้วก็สามารถอาบน้ำใช้ห้องน้ำที่นี่ได้ด้วย ส่วนเด็กก็จะ50 บาทค่ะ วันที่เราไปก็จะมีนักท่องเที่ยวประปรายค่ะ แวะเข้ามาเป็นเรือใหญ่มั่ง เรือเล็กมั่ง
อุ้ยมันอย่างสิม่วนปานนั่นเนาะอีพ่อเอ้ยพุ่นน่ะ ม่วนหลายพุ่นน่ะ ม่วนอยู่ผู้เดียว
ทุกคนน้ำทะเลสีสวยมากเลยค่ะ ทั้งใสจากที่เราเมาเรือนะคะ พอลงไปเล่นน้ำมันก็จะดีขึ้นมาหน่อยค่ะ แต่ไม่ได้หายเมาเป็นปลิดทิ้งนะคะ หวานนั่งเรือทุกครั้งก็จะเมาทุกครั้งค่ะ ไม่ว่าจะกินยาแก้เมาก็จะเอาไม่อยู่ แต่ก็เถอะค่ะ ความที่ลูกอยากมาเราก็ยอม พอเล่นน้ำกันเสร็จเราก็ได้เวลากลับเข้าฝั่งแล้วค่ะ เรากลับมาก็ตอนบ่ายโมงค่ะ ไปตอน9 โมงเช้า แล้วเราก็จะเอาปลาที่น้องตะวันตกได้นะคะ ไปให้ร้านอาหารตรงหาดราไวย์ค่ะ ตรงหมู่บ้านชาวเลที่เราไปทานข้าวทุกวันค่ะ เดี๋ยวจะให้เขาทำอาหารให้ตัวใหญ่ๆ แล้วก็จะทอดน้ำปลา ส่วนตัวเล็กเราก็จะเอาทำต้มยำค่ะ แต่ไม่ได้เอาหมดนะคะ เราแบ่งให้คนเรือด้วย ทำยังไงก็กินไม่หมดหรอกค่ะ ได้ตั้ง 30-40 ตัวน่ะ มีใครที่เล่นน้ำทะเลแล้วเป็นตุ่มคันเต็มตัวเหมือนหวานกับลูกมั่งไหมคะทุกคน ตอนเราลงน้ำทะเลมันจะมีความรู้สึกเหมือนยุงกัดหรือว่ามดกัดค่ะทุกคน เสร็จแล้วพอหลังจากนั้นมาวันสองวันมันก็จะคันแล้วก็จะเป็นตุ่มตรงที่เราเกา แล้วก็จะคันเป็นอาทิตย์อาทิตย์เลยนะคะทุกคน ขนาดซื้อยาแก้คัน ซื้อยาหม่องที่ร้านขายยามาทามันก็ไม่หายค่ะ ต้องรอให้มันยุบเอง เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน เดี๋ยวตามกินตามเที่ยวภูเก็ตกับครอบครัวเราต่อค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิป ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วยนะคะ